สวัสดีค่ะพบกับช่อง Pim and Pink Channel ตอนนี้เราก็อยู่ที่หมู่บ้านคีรีวงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาไปเล่นน้ำตกกันเลยค่ะ
ไม่ได้มี
อ่า เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วเด็กแต่งตัวเต็มยศกันเลย
สวนสนุก สวนน้ำแบบนั้น ใส่ไหม
อ่ะถอดเป็ดก่อนถอดเป็ดก่อนอย่างนั้นนะถอดเป็ดก่อน
อุ้ยของติด
อืม
ของติดขา
ฮะ
ของติดขา
ทองติดขามาอ๋อไปทำบุญมาเลยทองติดขาเนาะ เออโอ้ใส่หมวก โอ้ใส่หมวก
นี่กิฟพิงกี้ เป็ดได้เป็ด
อ่าใส่หมวกไว้ก่อนโอเคเก็บผม หัวเราะชอบใจ อืม พี่พิมพ์ก็ใจจดใจจ่อจะลงน้ำจะตายเนี่ยเนี่ยอยากลงจัดแล้วเนี่ยร้อนร้อนเอาร้อน อ่ะแม่นั่งรอบนฝั่ง <laughs> ใครจะลงก่อนเลย
หนู
อ่ะ กำลังเล่นน้ำอยู่สนุกเลย คนเยอะเหมือนกันนะคะที่นี่ ให้ทุกคนดูบรรยากาศ ที่นี่มีรีสอร์ทด้วยนะคะ นี่ทุกคนที่นี่มันจะมีรีสอร์ท ให้พักผ่อน อากาศดี เป็นการเที่ยวน้ำตกที่แรกของน้องพิงค์ น้องพิมพ์เคยมาแล้วเนาะตอนเด็กๆ อ่าชัดๆชัดๆ โอ้สนุกดูหน้าเด็กฟินมาก อ่าไม่เอาแล้วเหรอ เออ อ่าชาวเกาะชาวเกาะค่ะชาวเกาะ น้ำเย็นมาก นี่นะทุกคน อ่าน้ำใสไหมดูดิ โอ้เราเห็นพื้นเลย นี่น้ำใส ไหนมีปลาเหรอ
ปลาตัวเบ้อเริ่มเลย
ใช่เหรอ
ปลาตัวเบ้อเริ่มเลย ไปไหน เอาห่วงยางอีกแล้ว ไป
ไหน เอารับ
มายืนใส่
อันนี้เรา เรามานั่งกินตรงนี้เป็นร้านอาหารนะคะ อ่า จะมีร้านอาหารอยู่ด้านบนด้วยทุกคน อ่า อากาศดีนะคะ ที่นี่ถ้าใครจะมาเที่ยว นี่ อากาศดีสมคำร่ำลือที่เขาบอกว่าอากาศดีที่สุดในประเทศนะทุกคน คือต้นไม้เขาเยอะมาก เขียวขจีมองไปทางไหนก็แบบ ต้นไม้หนาแน่นมากอ่ะ อ่า เห็นไหมคะ มีสะพานแขวนไกลๆ อ่า ตรงหน้าเราก็จะเป็นร้านอาหารค่ะ อ่า ส่วนมากก็ มีรีสอร์ทที่พักเนาะ ก็จะมีสองข้างทางรีสอร์ท เต็มเลยค่ะทุกคน รีสอร์ทเยอะมาก อ่า ช่วงเทศกาลก็คิดว่าน่าจะคนน่าจะเยอะกว่านี้นะ อันนี้เรามาเที่ยวกันวันหยุดนะคะ เนี่ยวันเสาร์ แต่คนก็เยอะเหมือนกันค่ะ อ่า เห็นไหมคะ อ่า เหมาะแก่การพักผ่อน พอดีเลยค่ะทุกคนช่วงนี้มันอากาศร้อน summer เนาะ ก็ น้ำตกน่าจะอยู่ในใจ โอ้เออสนุกเลย <laughs> ไหนพี่พิมพ์บอกว่าปลาตอดมีปลาหรือเปล่า ดูสิใช่เหรอ ยังไม่เห็นนะทุกคนยังไม่เห็นมันว่ายมา อะไรนะ อ๋อเหรอ
พ่อจับปลาอยู่เหรอ
โอ้แม่แม่เห็นอะไรทุกคน แม่เห็นเต่า <laughs> มีเต่าในน้ำนั่นไง เต่าเดี๋ยวเราซูมกันชัดๆโอ้ เห็นไหมเต่าเราตัวใหญ่ซะด้วย เฮ้ยเต่าเราเป็นเต่าเรนโบว์ปะเนี่ย สีสันสดใส <laughs> เด็กๆสนุกมาก น้ำเย็นเจี๊ยบเลย
น้ำไหลด้วยนะเนี่ย
น้ำเย็นเจี๊ยบเลยทุกคน เดี๋ยวที่นี่อากาศร้อนมากนะทุกคนเมื่อกี้ที่ตอนเรามาเท่าไหร่นะสี่สิบ สี่สิบกว่าองศาน่ะอุณหภูมิอ่ะ ได้น้ำตกเข้าไปนี่แบบยิ้มออกเลยทีเดียว เออ อ่ะ ที่จริงมันมันไกลสุดสุดไปนู่นเลยนะทุกคน แม่จะพยายาม ซูมไม่เยอะนู่น เห็นไหม ก็ยังเล่นกันสนุกสนานยาวไปค่ะทุกคน อ่าน้ำตกเราก็ยาวไป นู่น น้ำก็เยอะอยู่นะ ช่วงนี้อากาศร้อนคนเลยจะเยอะมากเป็นพิเศษ ใกล้สงกรานต์แล้วทุกคนมันก็เลยแบบคนแน่นมาก
ปลา น้องเห็นปลา
อ่า
น้องบอกน้องเห็นปลา น้องบอกเห็นปลา น้องบอก
เรากำลังส่องปลาอยู่ เด็กๆบอกว่ามีปลา
จริง
มาดูหน้าว่ามีหรือเปล่า
ของจริงไม่ได้พูดเล่น แม่เมื่อกี้หนูดำน้ำเห็นเลย
จริงเหรอ
ดำน้ำเห็นเลย น้ำมันไม่ได้ลึกนะเนี่ย นี่หนูยืนถึง
อ่า
แต่ก็ต้องใส่ชูชีพ
อ๋อไม่ได้ลึกใช่ไหม
นู่นตรงนู้นมีสะพานแขวน
แม่
สะพานแขวนก็น่าเดินเล่นนะทุกคน
แม่ที่จริงหนูว่ายน้ำเป็น
เหรอ จะโชว์เหรอ อ่ะ ใส่ห่วงยางว่ายน้ำ
เฮ้ยปลา
ใช่หรือเปล่า แม่เห็นแต่เต่าอ่ะ ไม่เห็นปลาเลย นี่แม่เห็นแต่เต่า
ต้องอยู่ตรงนู้นเผื่อจะเห็น ตรงนี้ก็เห็น เนี่ยตรงนี้ที่หนูเล่นเนี่ยก็เห็น เฮ้ยเอาไปตี
น้ำเย็นดีจัง
แต่น้ำใสมาก
นี่เห็นมือเลยหมดเลย
อ่าใสจริงๆ เห็นไหม ทุกคน เราเปลี่ยนบรรยากาศ
อ่ะมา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 
ดูดิ สุด สุดโรแมนติกอ่ะ กินข้าวในน้ำในน้ำตก กินข้าวท่ามกลางธรรมชาติ น้ำตก อืม อร่อย โอ้โห ถ้าถ้าจะแบบเจริญอาหารเนาะ โอ้ ถ้าจะเจริญอาหาร อูน้องกินไปหลายคำแล้วทุกคน นี่
อร่อย
โห เป็นไง
ข้าวในน้ำ
สงสัย สงสัยแม่ต้องทำแบบนี้ทุกวัน ให้กินข้าวในน้ำ มาดูเมนูที่เราสั่งกัน อันนี้ข้าวผัดไข่ ของเด็ก อืม รสชาติอร่อยเลยทีเดียวทุกคน นี่คอหมูย่าง อันนี้ตำไทยปู อ่า หน้าตาน่ากินนะ อีกอย่างหนึ่งของเราอยู่ติดขอบ ขอบน้ำตกเลย อันนี้เอ็นไก่ทุกคน เอ็นไก่ อ่า ดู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 กิน กินอีก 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 โอ้โห อ่ะ
เดี๋ยวมาปลามันมากินแน่เลย
โอ้โห ที่นี่นี่มันดีจริงเนาะ โอ้ยตายแล้วทุกคน มันมีกบ มันมีกบก็เลยตะครุบกบ
ไหนกบอ่ะ
ระวังพื้นมันลื่น
ไหนกบมีรับมุกแม่เลย นี่ทุกคนมาดู น้องขึ้นมาจากน้ำแล้ว นั่งอยู่นี่ <laughs> นั่งอยู่นี่ หนาวไหมคะ หนาวเหรอ หนาวเหรอ พ่อกับพี่ไปไหนแล้วอ่ะ พ่อกับพี่ไปไหนแล้วคะ พี่ปวด ฉี่ พี่ก็เลยไปฉี่ น้องนั่งดูเขาเล่นน้ำกัน
บายบายโอ้ ยกฝ่าตีนนอนหันแล้วนะ <laughs> เย็นมาก เออ อือฮึ อันนี้ก็มองหาแต่ปลา กลัวปลากินเท้า <laughs> สนุกสนานกันใหญ่ครับ ไปแล้วครับเด็กน้อยไปกลางน้ำแล้ว สนุกใหญ่ชอบน้ำเย็น ที่นี่อากาศไม่ร้อนเลย ในเมืองสี่สิบองศาที่นี่สบาย เล่นเรือบัมกันแล้วครับ บัมกันใหญ่ครับบัมกันใหญ่เรือบัม <laughs> น้ำเข้าเลย ตามมาแล้วครับท่าน น้ำเย็นดีจังเลย เออเออโดนพัดแล้ว
แรกๆที่ลงอ่ะทุกคนมันจะเย็นแบบเย็นเจี๊ยบเหมือนในน้ำในตู้เย็นเลย แต่ทีเนี้ยพออยู่สักพักหนึ่งอ่ะอุณหภูมิคงที่ทุกคน <laughs> มันจะคงที่อยู่ทอดหนึ่งนะแต่ว่า
เอาเอาเป็ดเป็ดเอียงเอ้ยเต่าเอียงเต่าเอียง
เต่าเต่าเต่า
เต่าเอียง
เท้าเท้าเต่าถึงก้อนหิน เต่าก็เลยถีบใหญ่เลย
ตรงนี้หนูยืนได้
ยืนได้เลยเหรออืม
ตรงนู้น
ดูมีสะพานแขวนด้วย ฝั่งนี้เป็นร้าน coffee
ว่าจะมันจะเดือด
coffee คาเฟ่
ใกล้นะ
ดูได้มีปลาไหม
มันมีตัวใหญ่นะ
ตรงนั้นมีตัวใหญ่ มันมีตัวใหญ่ตรงนั้นน้ำมันไหลมองไม่ค่อยเห็น
หนูไม่กลัวแต่
น้ำใสมาก น้ำใสมากเลย
อ่า
มา
มา
เล่นเต่าซิ่ง
แล้วทำไมมันมีอย่างเนี้ย
เรา
อ๋อลมค่ะ
เราจะมีเกม
มา
อ่าเราจะมีรู้สึกว่าเราจะมีเกมตลอดเลยเนาะคลิปเราอ่าโอเคก็คือเดี๋ยวเราจะเล่นอะไรนะ
เต่าซิ่ง
เต่า
กับห่วงยางซิ่ง
อ๋อเราเราจะเต่าซิ่งนะทุกคน
อ๋อ อ่ะ
อ่าเตรียมตัวนะว่าเล่นยังไง อ่าวอร์มก่อนอ่า อ่าเครื่องกำลังร้อนละ
เครื่องร้อนยังเครื่องร้อนยัง
เครื่องร้อนละวัน
เออที่วิ่ง
พี่พี่บอกห่างน้องหน่อย
อ่ะ อ่ะ ขากลับครับขากลับเรือเต่าหันหน้าหนึ่งดิหนึ่ง สองสามว้า
นักกีฬาเราชอบมาก
อ่ะพิมพ์พิมพ์ซิ่งข้างบนพิมพ์ซิ่งข้างบนหนึ่ง สอง
หนึ่ง สอง สาม แบบเหมือนเราวิ่งผลัด อ่าเอามาข้างนี้อย่างนี้ข้างนี้
หนึ่ง สองสาม
ใครชนะ ใครชนะ
ทุกคนมันลอยกระทงเต่าป่ะ
ใครชนะ
ลอยกระทงเต่าใช่ไหม
เอาเอาเอาจะขึ้น จะขึ้นแล้ว
เต่าแล้วเหรอ
อ่า
จะออกจากเต่าแล้วทุกคน
อ่าโอเค จะออกจากเต่าซะละ
นั่งอีกไหม นั่งอีกอ่ะ
อือหือ นั่งเต่าต่อ
เต่ายักษ์ เปลี่ยนใจยังสนุกอยู่
อืม เลนบนเลนบนพิมพ์เลนบนหนึ่ง สอง สาม
เต่าเราเอียงนะทุกคนเต่าเราเอียง
เต่าเริ่มแฟบปะเนี่ย
เต่าเอียงเต่าเอียง
หนึ่ง สอง สามแล้วทำไมเต่าเราเอียงเอียงแปลกๆทำไมเต่าเราเอียง หรือเต่ามันแฟบ ต้องเป่าลมเพิ่มไหมเนี่ยเต่าอะ เหมือนเต่าแฟบๆนะ
อ่าเหมือนเต่ามัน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 อ่อน เป่าลมลมมันอ่อนไป
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องขอขอเวลาไปเป่าลมเต่าแป๊บนึงนะ
ไหนพ่อเป่าหน่อยดิ
ตรงนี้สวยบรรยากาศดีมากเลยอ่ะ
เย็นตาสบายใจยังไงไม่รู้ตรงเนี้ย
สวยงาม ตัวเป็นเขาอยู่ตรงกลางหุบเขาเลยนะครับตรงนี้
เฮ้ยแม่
บรรยากาศดีมากเลยครับ
แม่จะรูปตรงแม่สวยยัง
เดี๋ยวเพิ่งนะ
ตอนนี้เราก็ซื้อเคส
โอเค ฝั่งนี้ คนเล่นน้ำ
ฝั่งเนี้ยสวยกว่าฝั่งนั้นคนหนาแน่นมาก
ฝั่งนี้ ธรรมชาติ
ฝั่งนั้นคนหนาแน่น
<laughs> อ่า แล้วน้องพิมพ์ได้อะไรมาคะ
ได้เคสมา
อ๋อได้เคสมา
จริงข้างในเป็นอย่างนี้ให้ดูกัน
อ๋อ อืม โอเคโอเค
ตอนนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งขอบคุณค่ะบ๊ายบาย